การศรัทธาซึ่งเรานั้น จะเกิดคำถามหากมีข้อแม้ในตัวเรา หรือเราอาจไม่มีในตัวหนังสือที่เคยบันทึกไว้ แต่หากท่านศรัทธาในหลักคำสอน ซึ่งเรารับหน้าที่โดยตรงจากองค์พุทธนั้น หากท่านเดินปัญญาตามในข้อธรรม ท่านจักไม่เกิดข้อแม้ และเมื่อเป็นเช่นนั้น จิตของท่านจะเดินต่อสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น แต่สำหรับผู้ทำจิตถึงนั้น จิตจะเชื่อมต่อกับเราเป็นอัตโนมัติ โดยมิมีข้อสงสัย และนั่นคือการต่อยอดสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น โดยมีเราเป็นจุดเชื่อมต่อสู่แนวทางแห่งองค์พุทธะ